สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราแวะมากินโจ๊กแล้วก็พา อากงพาคุณครูพาน้องสาวเพื่อที่จะเดินทางกลับพนมเปญเราก็แวะทานโจ๊กข้างทางน่าจะเป็น สวนสุขภาพ
สวนสมเด็จย่า
สมเด็จย่าสวนสมเด็จย่าหน้าค่ายทหารนะค่ายทหารฝั่งนู้นสมเด็จย่าฝั่งนี้ครับ ครับวันนี้เราก็จะพา พี่น้องของเราภาคเช้าเลยแวะทานโจ๊กก่อนให้มีแรงมีกำลัง จะเรียบตัวไปเอาซอกแม่ไงเนี่ยนำบางคนล็อกแม่ให้ รบแปด ได้เรียนได้เหาะซอกแม่เหาะไปพื้นปิเจี๊ยปิจุ่ม การต้องเรียนปืนภาษาแต่เนี่ยมากงแต่ไม่เจง จึงกว้างชื่อชื่อจึงกว้าง
លាក់ដៃ
บาชื่อได้ชื่อจึงแก้
កេះ
จำหนึ่งเวียรบแปดแปดหน่อย
ម៉ែ សុខរិទ្ធ
แต่เบอร์แปด
ម៉ែសរិទ្ធម៉ែសរិទ្ធ
เบอร์แปดอีปื้มซาบอ่ะ บาตรซา
ម៉ែ សរិទ្ធម៉ែសរិទ្ធ ខ្ញុំទៅដល់ខេត្តសរិទ្ធដែរបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរចាំមើល
อืม
បងពេទ្យសរិទ្ធ បានតែមើលទេចាំ អាពេលទៅខេត្តបានតែមើល បងប្អូន នៅ ស្រុកខ្មែរចាំ
นี่สงัด
อืม
គាត់ទេហើយគាត់ចំណាក់គាត់លើកចេះគាត់ទៅទៅហើយ
อ้าวยำยำ คงยายเจอแต่มัดพลังยำ
ហើយ ចា
อืม
เส้นยำเส้น
អរគុណញ៉ាំ សាច់ជួប
ยำเส้น บาดนี้ลูกครูครูเปรี้ยวลูกครูใหญ่ล่าบ้านหลับแม่อ้อยลูกครูจำเรียบตัวให้ลูกครู โอเค พวงอะไร อ่าลูกครูเนี่ยเลยอ่ะโอ้สลาย จำมันตะเตรงแปดตีแต่แปดตี
อืม
อัดเมียอะไรใหญ่ใจใหญ่ก็ยุบมัดห้อย
อืม
มันเศร้าใหญ่มัดห้อยมัดพลังห้อย ยำเส้นยำบอบอบาเส้น
អត់មានអីនិយាយទេមានតែទៅវិញហើយហើយ អរគុណបងបងដែលជួយមក វិញអរគុណមែនតើលា ហើយ ប្រទេសថៃទៅ កម្ពុជាវិ ញហើយ។
อืม อืม ยำเอ้ยเยอะ จำจุกเรียกมุติด อ่ะ มายำเอ้ยเนี่ยเนี่ยทับมายำมายำ ทีมงาน เพจคนสุรินทร์ทำดีครับจะได้พาน้อง น้องๆกับอากงกับกัมพูชาวันนี้เราก็แวะทานโจ๊กนะอร่อยอร่อยมาก ครับ เพราะเราผ่านมาเรื่อยๆเราก็ไม่เคยแวะ นานแล้ววันนี้เราก็ได้มาแวะครับทานโจ๊ก โจ๊กอร่อยที่สุดในโลก อร่อยที่สุดในโลก ครับผ่านไปผ่านมาก็แวะทานนะ อยู่ตรงสวนสมเด็จย่านะสวนสมเด็จย่าตรงข้าง กองกำลังสุรนารีครับนี่มาถ้าท่านมาทางนี้ท่านจะเห็นป้ายโจ๊กอย่างสง่างามข้างทางเส้นทางครับผม ครับพี่น้องมาติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีนะครับวันนี้เราก็ได้มาส่งญาติพี่น้องเพื่อจะเดินทางกลับกัมพูชาเราก็เลยแวะทานโจ๊กข้างทางครับ มีแต่ของอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย หาทานยาก อากงก็ทานอิ่มแล้วน้องสาวก็ทานอิ่มแล้วอาจารย์ก็ทานอิ่มแล้ว อาจารย์อาจารย์นี่แกยิ้มตลอดเนี่ยยิ้มตลอด หนุ่มรอยยิ้มหนุ่มสารคามครับนักเรียนแลกเปลี่ยนคนเดียวที่จากกัมพูชาได้มาเรียนที่มสารคามครับอาจารย์ท่านจบอยู่มาเรียนที่ไทยก็จบมสารคามท่านก็เดินทางกลับพนมเปญทุกวันท่านก็ตำแหน่งเป็นอาจารย์นะฮะ ถ้าเป็น ตำแหน่งจริงๆก็ปริญญาโทปริญญาโทนะอาจารย์เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บภาพ สมเด็จย่า
อืม
เออสมเด็จย่า ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออ่ะ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้ก็ได้พาคณะอาจารย์นะ กับภรรยากับคุณพ่อเดินทางมาจากสุรินทร์มากราบหลวงปู่เฮงตอนนี้อยู่ที่วัดหลวงปู่เฮงครับทีนี้หลวงปู่ยังนอนไม่ตื่นเดี๋ยวก็คงจะตื่นแหละถ้าพี่น้องกัมพูชามาแล้วหลวงปู่ท่าน ก็ดีใจ เพราะท่านเคยอยู่ที่กัมพูชามาก่อน ดีน้องชายอาจารย์ครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวให้หลวงปู่ตื่นมาก่อนนะตอนนี้ยังภาคเช้า เดี๋ยวเรารอหลวงปู่มาเราจะ ขอพรท่านและก็รดน้ำมนต์เป็นสิริมงคลแก่น้องที่จะเดินทางกลับกัมพูชาครับอาจารย์เป็นอาจารย์ที่มาเคยเรียนอยู่ที่มสารคาม เป็น นักเรียนแลกเปลี่ยนเนาะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาตั้งแต่
ของอาเซียน
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสาม มาจบสองพันห้าร้อยสิบหกเรียนสามปี
สองพันสิบสองเป็นเป็นคริสตศักราช
สองพันสิบสอง สองพันสิบสามดิ
อืม
สองพันสิบสามแล้วมาจบสองพันสิบหก
อืม
ทำปริญญานิพนธ์ ปีสุดท้าย ก็จบก็ ไปรับ ราชการที่พนมเปญก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านก็จบปริญญาโทปริญญาโทครับตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้หลวงปู่ตื่นมาเดี๋ยวเราจะได้รดน้ำมนต์ด้วยกันเพื่อเป็นสิริมงคลครับผม สามปีซอยตึ๊กซอยตึ๊กนี่นี่นี่ กล้องซอยตึ๊กจับตึ๊กจับตึ๊ก
อ่า លេងដៃលេង ដៃថ្វាយហើយលេងដៃគាត់
เออ
យកទឹក ស្វ័យទឹក
ยิงได้ก็จับอ่ะว่าอาจจะซอยตึ๊กเราโสดก็ซอยตึ๊กเอาต่อจึงเราได้เนี่ยบ้าอืม
ដាក់ចូលមកដាក់ចូល មកត
จอติด
เออ เออจะอาจารย์ลูกโซเส้นบะจับเตี้ยนี่ถวายเลย
ยะ
อ้าว
ถาวาริวหา
ตอนเอา อ่าซอยตึ๊กอ่ะ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลั
สาธุ
ง
นี่เราก็เดินทางออกมาจากวัดหลวงปู่เฮงแล้วครับ ก็พาพี่น้อง ชาวกัมพูชาครับที่มาพักรักษาตัว ที่โรงพยาบาลสุรินทร์กำลังจะเดินทางกลับก็ แวะมาที่ตลาดช่องจอมนะครับ นี่เดินดูของดูอะไรวันนี้ วัน อังคาร สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ เดินดูของทางนี้ครับเราไปมี โดยเฉพาะ ผลไม้ ในระหว่างที่รอ เดินทางกลับไปทางช่องจอมนะครับ ไปข้างบน
สังกะสีตัวนั้นแหละ
เนี่ยครับก็มาถึงร้าน มี อุปกรณ์
สัตว์เปาะ
อันนี้ทางอาจารย์ครับนี่เป็นอาจารย์ทางที่มาจากกัมพูชา อาจารย์นาคาลีวันนี้ได้มาร่วม เดินทางพร้อมกับเราครับมาส่งกลับ แวะที่ช่องจอมเพื่อหาซื้อ สินค้าจับจ่ายใช้สอย โอ้เยอะแยะเลยครับนี่มีทั้ง ของป่ามีทั้ง
อันนี้สัตว์
เห็ด กระเทียม เอ่อครับ ในระหว่างที่รอ เดินทางข้าม ไปยังช่องจอมครับก็แวะซื้อของก่อน อันนี้ทีมงานคณะที่คันหนึ่งก็ไปฝั่งนู้น <laughs> ตอนนี้ ตลาดช่องจอมมันอยู่ในช่วงปรับปรุงใหม่ครับกำลังเตรียมตัวที่จะ สร้างให้มันสวยงาม เพื่อเป็นแหล่งต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ จะเดินทางเข้ามา เที่ยวตลาดช่องจอมครับ เดี๋ยวตามดูบรรยากาศครับข้างในตลาดอีกฝากหนึ่ง
มันบอกว่าไปแทงสนุกอ่ะ
ตอนนี้ครับทีมงานคนสุนทรดีครับมีโอกาสได้มาร่วม
มัน
ส่งพี่น้องชาวกัมพูชาที่มาอยู่พักอยู่สุรินทร์ครับ
เงินการพนันฉันไม่ชอบหรอก
โอ้ มี ทุกอย่างครับจำหน่ายสินค้า สวยๆครับเนี่ยช่องจอมเรา มีร้าน ขายเสื้อผ้า ขายแว่นตา อุปกรณ์เดินป่าสนามชุดสนามป่า เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆครับเราไปเดินตามหา วัตถุดิบในการบุลหอง <laughs> ซึ่ง อาจารย์นาคาลีบอกว่าอยากได้อยากได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนเนาะ บักคุงบักคุง
อันนี้คือเป็นกลอ กลอจอ
อืม ตรงนี้ตัวนี้ก็เมื่อกี้ก็ต้นไม้ มะม่วง ครับ ข้างหน้าก็เป็น ช่วงนี้ฝนฟ้า
เธอหน่อยนะเจ้
โอ้บรรยากาศวันนี้ก็ผู้คนยังไม่คึกคักเลยครับเนื่องจากเป็นช่วงต้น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 สัปดาห์นะฮะถ้าเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมี พี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ครับฝั่งประเทศกัมพูชาครับมาเที่ยว จับจ่ายใช้สอยกันตรงนี้นะครับ ครับเราเห็นข้างหน้าโอ้ตรงนี้ก็มี ผลไม้ป่านะครับ อืมแบบ มีอะไรนะครับว่าพระอินูนนะครับนี่ <laughs> โอนอร์ อืม อันนี้ก็ตะโลงครับตะลงตะลงตีนบอก ใช่ไหมเนี่ย โอ้ครับมีมีมีอ่าโอเคครับ อ่าตรงนี้อาจารย์นาคาลีก็เดินดูของนะครับ โอ้มีทุกอย่าง
លក់ដាំแค่นี้លក់ឲ្យអ្នកដាំ
อืม
ไอ้คลาให้หนึ่งอ่ะตะโลตะโลบ้าน
ครับตอนนี้ก็ คุณครู นาคาลีครับซึ่งเป็นนักเรียน ทุน แลกเปลี่ยนระหว่างไทยกับกัมพูชาครับได้มาเรียนอยู่ที่มสารคามครับจบไปแล้วจบปโทไปแล้ว นะตอนนี้ก็ได้มีโอกาสพาท่านมา เยี่ยมชมตลาดช่องจอมครับ <laughs> ท่านเราจะเดินทางกลับพนมเปญครับอีกไม่ สักครู่ครับก็จะข้ามไปที่ ด่านช่องจอมครับเพื่อจะไปส่งท่านกลับ อ่า
นี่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 ตลาดบนห้อง เมียนเกเมียนมากระเพลนี่โจลมือนี่นี่มีมา
อืม หาซื้ออุปกรณ์ไปตำมะละกอกับตำบักฮุงอ่ะ
เรียบเอ้ย เรียบ
ครับพอดีทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดี ก็ได้เดินทางออกจากวัดหลวงปู่เฮง ตอนนี้หลวงปู่เฮงท่านไม่สบายเมื่อคืนท่านก็นอนไม่หลับ ท่านก็เลยต้อง ถือเวลาว่าพักผ่อนกลางวัน ท่านทานยาเพราะท่านรู้สึกจะไม่สบาย วันนี้ทีมงานเราก็ไม่รบกวนนะก็พาพี่น้องชาวกัมพูชาก็มาแวะที่ตลาดช่องจอม ก่อนที่จะข้าม ไปฝั่ง ฝั่งพนมเปญฝั่งนู้นนะช่องจอมข้ามไป ทางเสียมเรียบออกไปทางนู้นนะครับนี้เราก็พวกน้องๆก็เดินช้อปปิ้งซื้อของในตลาดช่องจอมอยู่แล้วเราก็ยังรอรับน้องๆที่เขาเดินซื้อของ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะส่งเข้าตลาดช่องจอมเพื่อที่จะ ปั๊มพาสปอร์ตเพื่อที่จะ ข้ามกับพรมแดนไปกัมพูชา ทีนี้ทีมงานเราก็ยังรอหนุ่นน้องชายก็ได้อะไรเยอะแยะมาหมดเลยคุณครูคุณครูได้ตะบันแล้วน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ตะบันละหนึ่งแล้วเนี่ย ตะบันเอาสักแม่เอาเมียนตะบัน เออสักแม่เรื่องตะบันหนึ่งเมียน อืม
อ้าว
อื
จะไปตำเนี่ย
อ่า เลยสดแม่รอดเมียนสบัลอ่า
ทำยังไง ทำยังไงหนอจะได้ไปกินส้มตำ
นี่ทีมงานถ้าติดตามจะรู้เพจคนสุรินทร์ทำดีเข้าดูใน
ค่ะ
YouTube Facebook
อ๋อ
วันนี้เราจะมาส่งน้องๆกลับกัมพูชาเขาเป็นคุณครู
อ๋อ
มาหาหมอมานอนสองคืนแล้ว ที่สุรินทร์
จ้ะ
เราก็เลยรักชอบพอกันก็เลยพาทีมงานมาส่งเพื่อจะกลับ
อ๋อมาส่ง
พนมเปญ
อ๋อ
พนมเปญเพราะรถจอดอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อจ้ะ
ฝากไว้ฝั่ง นู้นเลย
จ้ะ
ข้ามไป นะมีโอกาสเข้าดูโทรศัพท์ ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีแล้วกดไลค์กดติดตามให้ด้วย
ค่ะ จ้ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ก็เห็นรูปคนสวยขายลอตเตอรี่แล้วจะได้ขายดีๆตลาดช่องจอมเออ
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าเข้าดูวันนี้จะเจอตัวเองอีก
ค่ะค่ะ
ครับ ที่ตลาดช่องจอมสนใจลอตเตอรี่น้องสาวก็มา
ค่ะ
วันนี้ เพจคนสุรินทร์ทำดีก็ได้มาเป็นจิตอาสาส่งพี่น้องพนมเปญเดินทางกลับประเทศ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราได้มาส่งญาติพี่น้องนะที่ตมไทยแล้วเดี๋ยวก็จะปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็จะข้ามกลับไปพนมเปญวันนี้เราก็ได้ส่ง พี่น้องมาถึงช่องจอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ ออยเสาะสบายเมียนความเสาะ
ច្រើន
อาโอนสำลังดาวเพลาออย เมียนความเสาะอโชคเกียออยลูกออยเปรียรซา
สวัสดีพี่ครับอืม
អរគុណច្រើនបងជូនមកបង អរគុណ
บาทบาทบาทอ้าวดอมพาสปอร์ตเนี่ยบาทบานจูนบองโอนออยดาวจระเอ้ยดาวดาวจระก็บานดอมพาสปอร์ตพาสปอร์ตคนนี้
น่า เออพาสปอร์ต
บาทอ้าวโอ้ยโชคเกียโอนกระเป๋าต่อดาวดาวดอมเลยตอนนี้ โยนบอต่อ เออโยนบอเจ้าจูน
ហើយតការម៉ូតូទុកទៅ យកឡាន
เกียจุกเกีย แต่โดยหมดเต็ดเดี๋ยวไปจุกเนี่ยไป
อืม
บาทเราได้ส่งพี่น้องกลับกัมพูชานะครับเป็นที่เรียบร้อยโอเคโอเคโกงโจเกีย
อะไร
บาโจเกียโจเกียโอโจเกีย
เออ
សុខសប្បាយ តាមផ្លូវទៀត
ครับ อืมได้ส่งเดี๋ยวน้องเขาไปปั๊มพาสปอร์ตก็จะข้ามเพราะรถ น้องก็อยู่ฝั่งนั้นนะจอดไว้สองวันแล้วฝากไว้ ฝากไว้ก็ เดี๋ยวก็น้องไปเอารถน้องก็จะกลับพนมเปญเลยทีนี้ทีมงานของเราเพจคนสุรินทร์ทำดีก็จะได้ถ่ายทำอยู่ในช่องนี้หน่อยไปเราไปดู ในการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ วันอังคารเนาะเป็นวันอังคาร
วันอังคารครับ
วันอังคารก็ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะเงียบ เงียบ นะในพรมแดนพรมแดนก็เงียบช่วงนี้เงียบไม่ค่อยมีอะไร ครับมันก็มันเป็นวันวันราชการมันก็ไม่ค่อย อ่า แออัดไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เงียบ ช่วงนี้เงียบ ครับ ฝั่งทางนู้นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็เงียบๆนะฝั่งทาง
โอ้ลมเย็นดี
อากาศดีครับช่วงนี้ภาคเช้าเก้า เก้าโมงเกือบสามสิบนาที นะครับในพรมแดนเงียบเงียบ <coughs> ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าพวกเราได้เดินทางมาเพจคนสุรินทร์ทำดีได้มาส่งน้อง ครับอาจารย์แต่ก่อนเขาเป็น อาจารย์เป็นครูอ่าเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน อ่าท่านก็ได้ทุนมาเรียนที่มสารคามนะครับมสารคามท่านก็เรียนสามปีก็จบนะจบปริญญาตรีท่านก็ไปต่อปริญญาโทที่พนมเปญและท่านก็ได้เป็นครูอยู่ทุกวันนะมีลูกสองคนหญิงหนึ่งชายหนึ่งครับหญิงหนึ่งชายหนึ่งครับอยู่ที่พนมเปญ ครับตอนนี้เราก็ส่งน้องน้องก็จะข้ามไปประเทศของน้องเองครับวันนี้ทีมงาน เพจคนสุรินทร์ทำดีก็ได้มาสังเกตการณ์ในพรมแดนครับยังอ่าก็เงียบๆนะเงียบๆยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็น ไม่ใช่วันหยุดไม่ใช่วันหยุดมันเป็น วันปกติคือวันอังคารนะครับ โอเคพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้พวกเราก็ จะขอกราบลาเข้าจังหวัดนะครับหนูน้องกำลังจะเดินทางเข้าไปนะฮะ อาจารย์อาจารย์กำลังเดินทางกลับเข้าประเทศไปเอารถฮะเอารถฝากเอาไว้ เออเอารถฝากไว้ ครับ
เออ
เออโชคดีโชคดี ครับไปกลับเข้าแผ่นดินเขาแล้วครับเขาก็ภูมิใจส่งเขาถึงแผ่นดินเขาเขาก็มีความสุขนะ เพราะพวกเราเพจคนสุรินทร์ทำดีจิตอาสาวันนี้เราก็ได้ดูแลน้องส่งน้องเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวโอกาสหน้าเพจคนสุรินทร์ทำดีก็ถ้ามีพี่น้องชาวกัมพูชาเดือดร้อนเราก็จะช่วยเหลืออย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังมีพี่น้องที่มีน้ำใจในการจะช่วยดูแลพี่น้องชาวกัมพูชาที่มาพักอยู่ที่มานิลาโฮมนะครับอ่าบอกโอนสแมนและตอนเด็กตับมานิลาโฮมบัดนาเมียนปัญหาโอ้ยกับปราบานบาดบาดจุยบานมือบานกวนบาดบัตรัวแปดรัวโอ้ยมันแจกสมดแจโอ้ยก็บาดจุยถือสมดหน่อยแปดสดายบาดสนะเอาเราขยมสมจิมเปียบจิมเรียบเลี้ยบางโอนบาดมาไงมุรำจุบเคลียทำไม จิมเรียบเลี้ยบาด